สวัสดีครับผมกัปตัน channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับผมแล้วก็ วันนี้เป็น ครั้งแรก ในการออกทริปแคมปิ้งนะครับดูบรรยากาศ ในช่วงยามเย็นก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับด้านหลังก็จะเป็น อุทยานแห่งชาติหรืออ่างเก็บน้ำ แก่งกระจานนะครับส่วน ด้านหลังผมก็จะเป็นสถานที่ บริการนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อจะ ทำกางเต็นท์แคมปิ้งต่างๆนะครับก็ อันนี้ใครที่จะหัดแคมปิ้ง
ลุงลางเจ้าหนูคำไอ้นั่นน่ะนางมด
ที่จะออกมาฝึกแคมปิ้งครั้งแรกก็แนะนำนะครับที่นี่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพ มากเท่าไหร่นะครับสำหรับ ใครที่จะลองมา ทดลองว่าตัวเองชอบในงานการออกแคมปิ้งหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เชิญที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้นะครับมันอังเลยดิ
โอ้ย
ตึงยังไงบอย
เอาอย่างนี้
โอ้วันนี้มีเต็นท์ทั้งหมด กี่หลังเนี่ย
ไม่เอา
เต็นท์5หลัง
เล็กเป็นบินตำรวจ
นี่คือการเต็นท์นะแล้วก็กำลังตีสมอ ปักไว้ไม่ให้มันปลิวไอ้ตึงๆให้เอ้ยเด็กๆออกมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ตอกสมอไว้เดี๋ยวมันปลิว
งอ
อ้าว
พื้นแสดงว่าพื้นแข็ง
ออกมาไหม
ไม่ได้ดิ
อ้าวก็ทุบให้มันตรงๆไงก็
พื้นมัน
ขยับตำแหน่งใหม่ไง
ได้ไหมใช้ไม่ได้แล้วนะ
สำหรับมือใหม่หัดกางเต็นท์นะครับสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือนี่ฮะเต็นท์ นี่ก็มีหลายขนาดนะตั้งแต่ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่ ก็คือนี่ถ้า มือใหม่ก็จะประมาณนี้ เต็นท์ก็ประมาณ 3-4 คน ก็จะมีหลายขนาดมีแต่ขนาดใหญ่ แล้วก็ดูตัวเนี้ยตัวที่สองก็ จะมีขนาดเล็ก ใหญ่เล็กเล็กไปเรื่อยๆก็
ห้อง พี่ปูน
จะไม่เร็วไปกัน
ไปหาหินก้อนใหญ่ให้พ่อหน่อยไป
ขณะนี้ตรงที่
มาวาง
ผมกางนี้ก็ประมาณมีอยู่ประมาณ 5-6 เต็นท์นะครับแล้วก็ดูในตามแนวหญ้าทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นผู้พักแรม ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายคนแล้วก็ บรรยากาศดี บรรยากาศเหมือน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะฝนจะตกนิดหน่อย บรรยากาศใครที่จะฝึก แคมปิ้งก็ มาทดลองได้นะครับที่นี่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่ง มีระยะทางจากกรุงเทพเนี่ย ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็สามารถมาฝึก มา ดูก่อนว่าตัวเองชอบแนวแคมปิ้งหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า สำหรับมือใหม่ก็สิ่งที่ต้องมีเนี่ยครับสำคัญเต็นท์ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ภายในค่ำคืนนี้ก็จะมีพวก ไฟฉายอะไรพวกนี้ครับต้องติดมา
ใช่แล้วใช่แล้วใช่
ก็สำคัญนะครับผม ตอนนี้กำลังก่อไฟนะทำกับข้าวช่วงเย็นกิน ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณสัก5 โมงนี่ก็ อันนี้วิธีก่อไฟที่ง่ายที่สุดนะก็คือโดยที่มันแค่ไฟแช็ก ซื้อแก๊สกระป๋องแล้วก็หัว
เลิกได้แล้ว
นี่ครับหนึ่งเมนูของค่ำคืนนี้ก็จะมี ปลานิลเผาเกลือนะครับ
ไปอาบน้ำ
นี่เป็นเมนูหนึ่ง เมนูแรกเพิ่งเริ่ม เดี๋ยวเมนูถัดไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ก็ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนี่แดดร่มลมตกก็พักผ่อนตามอัธยาศัย
โอ้ยปิด ไอ้นี่ยุ่งเข้า
นี่เป็นเมนูแรกนะ
ไม่
ปลานิลเผาเกลือนะครับ
ปูนเอาม่านลง
มานี่แหละ
เอานั่นลง บินว่อน
มัน เมนูที่สองฮะคอหมูย่าง
กินไมโลดีกว่าเยอะ
นี่ยังกินนมโรงเรียนไหม
กินนมโรงเรียนบ้างไม่กินบ้าง บังคับให้กินอยู่นมจืดนะไม่ค่อยกินหรอก
เมนูหมูย่างอร่อยไหมอร่อยดูหน้าตาคนย่างก่อน นี่ไอคนนี้แหละ นั่งอยู่5 คนเนี่ยกินเพราะฝีมือคนนี้นะดู
บอกคำเดียวนะว่า หมัก
อร่อย
หมักกูหมักตั้งแต่ประมาณ วันกว่า
หมักตั้งแต่วันศุกร์
หมักมาก หมักหมักมากกว่า24
หมักแต
ชั่วโมงอีก
่วันศุกร์กินเย็นวันเสาร์ นี่เนี่ยมันเหมือนนี่นะ ถ้าหมักอีกสักวันหนึ่งเป็นแหนมเลยกูว่าใส่กระเทียมไปเป็นแหนมเลย
อืม
หมักตั้งแต่วันศุกร์ หมักวันศุกร์ย่างกินเย็นวันเสาร์
แล้วนี่ไง ยูทูบปิดเลย
ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วกัปตันลูก6 โมงยัง
6 โมงแล้ว7 โมงแล้ว
เอาปิดหมดเลยดิปูนเอามาปิดอีกปิดที่หัวมันด้วยป้องอย่าไปตรงนั้นมดไปตรงนู้น
โลนึงหมู
คอหมูย่างกันมันติด
น้ำมด
สัน
มันไปเนี่ย
มันก็เป็นสันคอหมูที่เขาย่างขายก็นั่นแหละ
นี่หมักมา
ข้ามวัน
หมักตั้งแต่วันศุกร์หมักข้ามวันข้ามคืนอ่ะ
เค็มเข้าเนื้อแน่นอน
ถ้าใส่
อืม
กระทงกระเทียมเนี่ยเป็นแหนมไปแล้วเนี่ย มันหมักไปหลายวัน
ไม่ได้ใส่
ไม่ออกได้ไงเอ็งหมักตั้งข้ามวันข้ามคืน
อืม
มันสุกหรือไม่ก่อนสุกวะเนี่ย
โอ้โห ลุงลัง ลุงลัง ลุงลังดูนู่นดิ เยอะมาก
โห ยอดเลย
ยอด
คอหมูย่าง
อุ้ย
มันได้กลิ่นไอ้นี่นะ
โอ้ยมดเต็มหญ้าเลย
ไม่ใช่มันได้กลิ่นอาหารมันก็ขึ้นมาไงสมมุติตอนแรกมันไม่มีนะ
แต่อะไรก็ได้กิน
มันได้กลิ่นหมูย่างกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมากัน
มันขึ้นมา
มาม่าไข่
ใช่กูว่ามันกินมาม่าตอนดึกอีกรอบนึงอะ
โอวัลติน
มาม่าไข่ต้ม
เพราะว่าเรากินเขาเรียกอะไร กินกลับเนาะเราไม่ได้กินข้าวเนาะแล้วแต่นี้เรามีข้าวมีข้าวเหนียวอยู่ข้าวเหนียว
ตักใครตักมัน
เอาดิเนี่ย
กับไก่
แล้วดูของมด
เดี๋ยวนั่ง
นี่
นี่ก็มี
เอาเดียว
เอาใส่
ข้าวอยู่นะ
นั่งเนี่ย
ดูนี่แหละดูมดของเรา
อุ้ยน่ากิน
หั่นไปก่อน
ไม้หัก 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 ฝุ่นเต็มนอก
อากาศเงียบดีเงียบสงบ
ไม่มีเสียงดัง
ไม่มีเสียงอะไรเสียงรถก็น้อยได้ยินเสียงนกร้อง
อย่างเงี้ยดีแล้ว มาช่วงเทศกาลนะไม่ไหว
เต็มเลยเต็มแปะ
คน เยอะเกิน
บรรยากาศดีด้วยนะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนด้วยแต่ลมรู้สึกจะนิ่งๆไปหน่อยแต่ก็ไม่ร้อน
ไม่มันเป็นว่าเขา
ไม่บอก ได้ปะจะไปขุดที่อื่นกันเราไปจัดการรังมดกันไม่เอา
เอออย่าไปเล่นมดนะ
ไปให้มันนานๆเลย ขัดตรงนี้แหละ แล้วบอกว่าถ้านั่งพื้นน่ะจะเดินมดกัด
มดเพียบเลย บรรยากาศดี ดีนะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
เพราะต้นไม้ช่วยนี่แหละ
อันพี่ผมก้มไปขัด
บรรยากาศมันดีไง มีต้นไม้
เยอะเลย
ต้นหนึ่งที่มันพอจะ
เจอมด
ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
ฝุ่นเต็มจัง
ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยรอกินหมูย่างกินปลาเผา
ใช่จบ
พอ จบ
โอ้
เฮ้ย โอ้โหหั่นยันซ่อม เดี๋ยวต้องย่างมาข้างนอกตรงกลางไฟมันแรงไป มันไหม้ก่อนแน่เลย
จะมาทำรูมดกันไหม เดี๋ยวจะตีมดเลย ลงบ้าของฉัน
ระวังมดกัดกันนะ
โอเค
ไม่โอเคหรอกพ่อยังโดนกัดอยู่เนี่ย
นี่ไง
โดนกัดโคตรเยอะเลย
ลูกมด ไหนนี่ไงไหน
ไม่น่าจะโอเคนะ
อยากล่าสุดไหน
แต่น่าจะดีคือเท่าที่มองตอนเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีอยู่
นี่
ไม่มียุงหรอก
ตีหัวเลย ไม่รู้มันยังไม่
นี่ไง
อะไร
มาตีหัวเลยอยู่เนี่ย
เมนูตอนหิว
อ๋อ
เออ
นี่ไงเขามาทิ้งไว้ให้แล้วนี่
ใช่
ทำเสร็จช้าจัง
โอ้ยกว่าเราจะเรียกกินเขาก็ปิดร้านแล้วล่ะ
ทำไมจะไม่แรงเนี่ย
เขาเปิดกี่โมงเดี๋ยว
มา
ไม่ได้เปิด24 ชั่วโมงน่ะ
ใส่
เขาไม่ให้ออก4 ทุ่มก็ไม่ให้ออกไม่ใช่เหรอ
เขาให้อยู่ถึง
เขาบอกเหรอ
อ๋อ
ฮะ
เขาให้อยู่ถึงแค่ 4 ทุ่ม
เขาบอกเหรอ
เออ4 ทุ่มเขาไม่ให้ออกไปข้าง
เขาเปิ
อ๋อ
นอกแล้ว
ดเที่ยงคืน
ต้องเปิดดู
อะไร
ถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนกูนอนแล้วว่ะ
นี่ไง
ไหน
ร้านเปิดให้บริการ8 โมงถึงเที่ยงคืน
5-4 ทุ่มเราก็นอนหลับแล้ว หมูกระทะเปิดไม่ได้หรอก
ใครคงไม่ลุกมากินหรอก
หนูนอนดึกหนูดูหนังไง
หมูกระทะเปิด 4 โมงเป็นต้นไป
ดูซีรีส์
โอ้ย
โอ้ my
ก็
ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ห้องนี้2
god
ทุ่มก็เฝ้าพระอินทร์แล้ว
โอ้นอนเร็วเนาะ
ใครที่มาที่นี่ก็นี่ครับมีเมนูมา นำเสนอถึงที่ถึงหน้าเต็นท์เลย
หมูกระทะชุดหนึ่ง
ชวนฟินกินหมูกระทะนี่ครับสุดพิเศษเปิด
ตอน
เห็นไหม
เมนูฉลองใหม่
แรกทำไมไม่คิดว่าจะพากันกินหมูกระทะแต่แรก
นี่ว่าจะบอกอยู่ว่าเอาหมูกระทะไปกินไหม
ก็ไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขามีบริการถ้าเขามีบริการ
ไม่ใช่ไม่ต้องมีบริการทำกินเองไง
อ้าว
ใช่นี่บอกว่านี่จะเอามาอยู่คิดในใจนะ
จบเลย
คิดว่าจะเอามานะ
เดี๋ยวให้ดูเมนูก่อน ใครที่มาพักที่นี่ก็
ดูทำไมก็มีแต่หมูกระทะ
เมนูหมูกระทะนี่แหละสั่งได้เลยเบอร์โทรตามนี้
จิ้มจุ่มหมูกระทะ
สำหรับมือใหม่หัดแคมปิ้งก็ดูเอา ที่นี่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
โชว์ก็ทำไมมีแต่หมูกระทะทำเหมือนมีหลายเมนูให้เลือก
เอามันก็ต้องมีมันมี
ฟินสุดๆแล้วไปไหนมาไหนมีแต่หมูกระทะบนดงบนดอยก็มีแต่หมูกระทะนะ สุดฟิน
พ่อมึงก็
เสียทีแล้ว
อยากกินก็ไปตีแปะฝั่งโน้น
เฮ้ย
เธอบอกหมูกระทะ
เขาจะให้กินเหรอ
ก็แกล้ง
ไม่น่าจะให้กินนะ
เข้ามากันสองคน
นี่กับข้าว
นี่ข้าวเหนียวกินเลย
มื้อเย็นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เขามีนี่ส้มตำ รสเด็ดหอยแครง ปลาเผาแล้วก็
รสเด็ด เด็ดคนละตี
ถ่าย
คอ
เออนั่นแหละโถเอ้ย
หมูย่างนุ่มๆแล้วก็ ดูบรรยากาศช่วงเย็นๆ บรรยากาศดี
ใช้ได้ใช้ได้ นั่ง
โอ้บรรยากาศถือว่าดี
ปกป้อง
ป้องตันกินข้าวก่อนแล้ว
มากครับ สวยงามจริงๆ ก็เดี๋ยวมา นั่งแล้วก็ กินข้าว
โอน
พ่อมึงไปเรียกลูกทำไม
พร้อมกัน
หลายป้องแล้วนะ
คุณหยิบอันนั้นให้แม่หน่อยแล้ว ถ้วยน้อยถ้วย
อะไรนะพ่อไปได้ไง
ตามมากินข้าว
เนี่ยข้าวเหนียวก็มีรีบกินกำลัง
มานั่งข้างพ่อนี่ป้องมานั่งนี้
คุณ
แป๊บนึง
แบ่ง
หยิบถ้วยให้แม่หน่อยแล้วไม่นี่ถ้วย
ให้กัปตันอันหนึ่งสิ
ตาม
เนี่ยนะ
เออมา
ปกป้องมานี่เลย
กินข้าวให้อิ่มจะได้นอนหลับสบาย
ปกป้อง
เราจะได้เล่นเราจะได้ไปเล่น
มานี่
แบ่ง
น้ำสบาย
หนูมากินข้าว
มานี่
ไปกินข้าวยัง
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
แม่มา
คืออันดินนั่นเนี่ย
หนูจะกินข้าวยัง
โอ้เอาถ้วยให้พ่อใบหนึ่งเดี๋ยว
ยัง เอาแล้วน้ำอ่ะ
ไปยังไม่กิน
น้ำอะไร
ไม่มีอะไรกินแล้วเหรอ
น้ำเปล่าเหรอ
นั่นไงโค้กเคิร์กอะหยิบดิ
กินหรือยัง
ยัง
กินดิไม่กินไม่ได้นะ
เริ่มมืดแล้วเนี่ย
เออมืด
เฮ้ยเปิดไฟวะ
นั่นแหละ
นั่งลงดี
คนมะกอตรงนั้น
ตาของเรามีสามอัน อะไร สามอันหรืออะไร เก็บมาทำไม
ๆวางก่อน
นี่ครับ
หมูอร่อยมาก
เก็บมาจากไหน
ยังไม่กินเลยหมูอร่อยมาก
แต่ต้องอร่อยดิ
ยังไม่ทันจะเข้าปากเลย
แล้วเก็บมาจากไหน
โอ้หมด
เก็บฉันเจอ
ไปมากินข้าว
นี่
แล้วลงจะได้มีแรงเล่น
กินไหมเนี่ย ไม่ต้องมาถามกินนะ
ร่างกาย แล้วพรุ่งนี้เช้าไม่พาไปเล่นน้ำนะ
ช่วงเย็นๆไม่กินข้าวกันเหรอ
กินมาอยู่บ้าน
ไม่พาไปเล่นน้ำแล้วนะใครไม่กินข้าวอ่ะ
นั่งลง
การ
นั่งลง
กินข้าว
อย่าถีบสิ
เอาจะกินไหม
จิกลิน
ตัวนั้นเอาถ้วยเข้าไป
หาก่อน
เอาช้อนด้วย
มันเป็น
มาเอา
ต้องรับปน
หาอยู่ อันที่มันบินบิน
ช้อนไม่ยาก
เอาทำไม
ไอ้บินบินก่อน
การ
มันดูในลูกหาก่อนดิ
หาอะไรอะลูก
มาอีกใบไป
หาที่มันบินบินอ่ะ
เดี๋ยวมันมืดแล้วไม่ต้องหาเชิญเชิญเชิญ
มาอีกแล้ว นี่ไง
กินข้าวก่อนใครไม่กินข้าวไม่พาไปเล่นน้ำแน่นอน
มานั่งไปนั่งลูก
หนูยังไม่ได้กินเลยหนูทำงานอยู่ พ่อพ่อพ่อกลับบ้าน
นั่ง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 ข้างแม่
พ่อพ่อพ่อจะเล่นกลับบ้านทำไมมันมืดเลยนะ
นั่งลงนั่งลง
พาไปเล่นน้ำ
มันต้องมีถั่วเนี่ยนี่มันถั่ว
หา เดี๋ยวพ่อเอา
อะไรนะ
เอาไอ้นั่นมาเดี๋ยว
อ๋อ
ช้อนหน่อย
พ่อ
อะไร
ไอ้
พ่อ
ช้อนให้ลูก
ไส้กรอก
พ่อซื้ออะไรมาเนี่ย
ลงมา
แม่ซื้ออะไรมา
ตาม
ลมแรงเลยนะ
เออ
ซื้ออะไรเนี่ยแม่
ไหน
20 บาท
อะไรไหน
เรา 20 บาท
หมูปิ้ง
หมูปิ้งไงหมูปิ้งแสนอร่อยกินแล้วติดใจ
เดินรับเดินปกป้องนั่งลง พี่โปนหยิบไม้มาให้หน่อยดิ
น่ะ
ไม่เห็นอร่อยเลย
ไหม
นะ
ไม่เห็นอร่อยเลย
ไม่อร่อยได้ยังไง
ของดีกินไป
มันมีสองอันอ่ะจริงๆมีสองอัน
อะไร
ให้กัปตันไปอันนึงไปเก็บที่ไหนมา เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่
เอาตามนะ
เดี๋ยวมันจะมืดเรามองไม่เห็นทางแล้ว
ไส้กรอก
อันนี้เอาถ้วยมาใส่เอามาใส่ให้
ช่วยอะไร
เนี่ยแบ่งโฟมเลยก็ได้เอามาลงตรงนี้
นี่ไง
อืม
ฟาดดิ
แบ่งอะไร
นี่ใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก็ได้
ไม่ข้าวเหนียวกินได้
ตัวกินข้าวเก่ากัน เดี๋ยวพาโตมากินตอนดึกๆอย่าคิดเยอะ
แม่ มันอยู่กันไหน
ฮะ
เดี๋ยวพากินตอนดึกๆอ่ะ
มันอยู่ไหน กันไหน
อะไรอ่ะ
อุ้ยหมา
ไปแล้วไปไป
หางม้วนเลยอ่ะแม่
เดี๋ยวหลังพากินต้มมาม่า
มันไม่กัดหรอก เราห่างขวดเลยว่ะ
ตอนกลางคืน
ห่างนวม
ตอนนี้กิน
รีบไปแล้วเดี๋ยวหมาแย่งกินเลย เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำพรุ่งนี้ใครอยากไปบ้าง
หนู จะไปตอนนี้นี่แหละ
อะไรนะ
ไปตอนนี้เลย
ไปตอนนี้
ไปตอนนี้เหรอ มันมืดแล้วไงไปไม่ทัน ไปพรุ่งนี้แน่นอน ตื่นเช้ามาไปเลย
แม่งช้อนนั้นแม่
เดี๋ยวจะอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
มีนี่ไงอาบน้ำไหน นี่ไงเราอาบน้ำ
เราอาบน้ำในคลอง
นั่งลง
ในคลองเลยอาบ
อืม
จะอาบจะ ว่ายน้ำก็สบายอยู่พ่อ
ใช่ใช่
อืม
มด
เออ
มด
นี่เอาไปเนี่ย
หมูปิ้ง
ปั๊ม
อะไร
อืมอร่อย
ตำตัวใหญ่เลย
เออ
เราให้เขาจะกินข้าวกันตอนบ่ายโมงกันนี่
ดูปกป้องกิน
ปกป้อง
ไอ้ป้อง ดูหมาข้างหลังอะงับมันเลย
พ่อไปเก็บไม้ยัง
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไป
วาง ไม้ไม่กินเล่นไหม
ชอบโยน
ไหนปกป้องโดนมัน พูดไม่ฟังไง
มืดเลย
เอาพี่ว่าจะมาตีป้อง
ตีด้วยตีหมาด้วยตีคนด้วย
<laughs> ไปไล่หมา มาไฟมาแล้วเย้
เออ
เฮ้ยมาแล้ว
ไฟ
เออมันต้องอย่างนี้เลย
<laughs> ไฟมาแล้ว
แล้วมันไปไหนมา
ไฟมาแล้ว
นี่ใครตำแม่งตำอ่ะ
ไปมาทุกคนเลย
เปล่าหนูนี่แหละต่ำ รถเป็นไง
ยังไม่ทันกินเลย
จะกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วพ่อจะก็ไปเก็บ จะอาบน้ำในคลองก็ได้
ไม่รู้รถอะไร ไม่เสียงอะไร
อืม
ค่อย
ประมาณ
เราไปอาบน้ำก่อนเราก็ไปเก็บ
คนเก่งแต่นี่เก่ง จะกระโดดลงคลองนั่นเลย น้ำ
กระโดดลงคลองเอาห่วงยางมาเปล่า ห่วงยาง
จะห่วงยางทำไมก็จะว่ายน้ำอยู่
ไม่ต้องใช้ห่วงยางใช่ไหม
ใช่
วาง
เนี่ยลูกชิ้นก็มีเนี่ยลูก
จะว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
อืม
ชิ้นสีชมพู โอ้ชมพู
ไส้กรอกเปล่า
แล้วว่ายน้ำจะซักเสื้อซื้อซักกางเกงเลย
ลูกชิ้นอะไรเขาเรียกลูกชิ้นนมเหรอ
ไม่รู้แต่มันชอบ
เราชอบ
ลูกชิ้นนม
เราก็ชอบเกลืออันนี้แบบเป็นบัว แต่
เรียกลูกชิ้นนม
พ่อ
อืม
ไม่รู้อยู่ไปข้างทางเลย
อะไรอ่ะ
กินข้าวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด
โอ้ย
อะไรวะ
ไปเต็นข้างทาง
ไปข้างทาง
อ๋อ ฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องกันวะ
พูดไม่รู้เรื่อง
เราบ้านรถไฟเยอะ แต่ระเบิดเพลงแต่ปาร์ตี้กันตอนคืนนี่แหละ
ปาร์ตี้เหรอมีปาร์ตี้ด้วยโอ้โห
ได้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 
ใช่
แน่นอนว่ะ
จะเปิดเพลงปาร์ตี้กัน
มีเพลงป่ะ
อ้าว
เพลงปาร์ตี้บัตเตอร์อะไร
ต้องใช้โทรศัพท์พ่อไง
อืม
เพลงปาร์ตี้เพลงปาร์ตี้บัตเตอืร์อะไร
อ ม
เดี๋ยวมืดก่อนนะมีไฟหน่อยนึงใช่ไหมจะปาร์ตี้ได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ปาร์ตี้เล่น TikTok ปาร์ตี้
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาตีหนึ่ง
อืม
นี่เลย
นี่
เขาเป็นเต็นท์นี่ว่ะเหมือนเต็นท์ตะข่ายอะ
จะปาร์ตี้จะถึงเที่ยงเลย
อ๋อแค่มุงเฉยๆให้ลมมันโกก มีหลังคากลางไว้อย่างนี้นะ
เต็นท์ตะข่าย
อืม
เดี๋ยวกูไปบ่อยกูซื้อไป
จะไปอาบน้ำในคลองนี่แหละ
ดูเต็นท์นั้นเล็กกว่าของเราอีกหรือว่าเท่ากันวะ
ไหน
มันอิ่มเรียบร้อยยัง
มองไม่เห็น
เขานอนกี่คนอ่ะ
นอนสองคน
นอนสองคนก็เต็นท์แค่นั้นก็พอแล้วเลย
อิ่มเรียบร้อยยัง
อะไร
จะอิ่มยัง
ยัง
โคตรเลย
กินเยอะๆนะไม่เวลาเด็กไม่มีอะไรให้กินแล้วนะไม่ไปซื้อให้กินแล้ว
อืม
อืม
ก็รู้สึกเหมือนจะอิ่มแล้ว
ฮะ เดี๋ยวโดนเตะ
เฮ้ยพ่อดูกัปตันดิ
เฮิบ
อีกคนเนี้ย
เทปถ้วยกระดาษ
ก็มันน่าสนุกดีใส่หมวก จะใส่หมวก
มันคาบอาหารไปเดี๋ยวมดจะขึ้นมั่วตัว
ไม่เดี๋ยวเขาจะว่าเราเก็บไม่เก็บ
ถุงขนม
ขนมอะไรอ่ะ
เสร็จเนี่ยก็ผูก
จะไม่ได้แล้วที่กินอ่ะ
ไม่กินเสร็จเราก็ไปทิ้งขยะเลย
นี่ขยะ
มีสิมันมี
นี่ไงขยะ
ถุงอยู่แล้ว
ที่แม่น้ำเหรอ
หมดยัง
น้ำเหรอเอ๊ะ
มันมีถังขยะข้างทางอยู่อ่ะ
หมดยัง
น้องตามหมดยัง
เขาไม่ได้มาวางไว้หรอ
มา
ตามหมดหรือยัง ฮะ
แล้วก็ตัก
หมดหรือยัง
จาก
กินเร็ว
ดินดูดาวินชี
เร็ว อ่ะไม่ใช่ที
นี่ก็เป็นบรรยากาศ เย็นๆหน่อยก็อากาศดี
ดูนะ
แล้วก็มี
แม่
หลายเต็นท์ก็กำลัง
ถูกจับปั๊บปั๊บ
กินข้าว
เห็นไหม
แล้วก็กับ
สองคนพ่อยังใส่
เริ่มมีไฟ
ว้าย
ติด
ไม่นอนนี่
ก็มีเสียงธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับจักจั่นอะไรเงี้ย
ย้ายเราโมโห
ยังไม่กลางเลย
แล้วก็บรรยากาศในเขื่อน
ไม่ครับ
ไม่อาจจะกางมุ้งอยู่
ถ้าจะกลางแบบนั้นแหละ นอนแบบนั้นอ่ะ
บรรยากาศยาม
ออกกัน
ค่ำนะครับก็หลังจาก
หน้าตาโทรศัพท์ไอโฟนหรือเปล่า ไม่มีเท่าไหร่
รับประทานอาหารหรือ
ออก ไหน
กินข้าวเสร็จก็นอนดูบรรยากาศ
จะทำหน้าตาไอโฟนไหม
ก็
อ๋อเสียงอะไร
ยังไม่ได้เข้าเต็นท์กันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง
จะทำหน้าตาไอโฟนดิ
เพิ่งจะน่าจะทุ่มกว่าๆเวลา
พูดดิ
เกมไอโฟน
โดยประมาณ
ครับ
ตอนนี้ดูแปลกๆนะ
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็เนี่ยครับนอนพักผ่อน
เกมไอโฟน
ทำไม
อยู่นอกเต็นท์
อย่าเพิ่งเขียนเองค่ะ
เฮ้ยจะเดินไปไหนเนี่ย
แล้วก็ดูบรรยากาศ
เกมไอโฟนเอ้ย
ก็
ไปทำไม
ดู
มันไม่มีเสาน่ะ
ชิลๆนะครับก็ไม่ได้ ไม่ร้อนมาก
เขียนเป็นเลย
แล้วก็ไม่
ไอโฟน
ได้ลมเลยหนาวแต่อย่างใดบรรยากาศก็กำลังพอดี
เรามาเนี่ย
อืมไม่กอด
เกม
ก็ดูบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับก็
เกมไอโฟน
ตอนนี้ก็มีผู้ กางเต็นท์เนี่ยก็ทยอยกันเข้ามา
ห่วยแก
ก็พอสมควรนะครับไม่ถึงกับแน่นมาก
กดถูกจริง
ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ ทุ่มครึ่งนะ บรรยากาศก็จะเงียบ เย็นสบายนิดนึงเงียบๆก็มีเสียงพวก นกเสียงจิ้งหรีดร้องบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะเป็นช่วงทุ่มหนึ่งแล้ว
มดกัดเหรอ
ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศวันนี้อาจจะไม่เห็น
เกมไอโฟน หน้าตาไอโฟน หน้าตา
เกมไอโฟน
นะฮะ
หน้าตาไอโฟน
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
หน้าตาไอโฟน
ใช่
นะ
โอเค
เดี๋ยวนะเก็บ
ส่วนวันนี้ก็
เออ
คง
หน้าตา
นอน
ไอโฟนรู้จักแต่ หน้าตาไอโฟนมันได้ไง
ดูดาวแต่คงไม่มีครับเพราะว่าท้องฟ้าวันนี้ค่อนข้าง
ก็ใช้ทำรูปไอโฟน
จะปิดนะครับมืด
หน้าตาไอโฟน
นะครับท้องฟ้าหาไปทางไหนก็ไม่มีดาวนะครับวันนี้ ท้องฟ้าปิดนะครับขนาดดวงจันทร์ยังเห็นแค่นิดเดียวนะครับผม ก็พาดูบรรยากาศยาม ช่วงหัวค่ำ
ตาม ฝรั่งเต็มเลย
เพื่อ
เออยังไม่ได้กินหนูแตงโมก็ยังไม่ได้กิน
อันนี้ก็ บรรยากาศของค่ำครับช่ำหลังจากกินข้าวเสร็จก็ นอนพักผ่อนหย่อนใจกัน คนละมุมครับ
เดี๋ยวขวดเอา
ไอโฟน
ฮะเต็นมา นี่
ขยับอะไรอ่ะ
ไหน
ฮะ
แม่
ขยับอะไรบ่อย
หน้าต่าง
ขยับอะไร
เอาเต็นท์มาทางนู้น
ตัวนั้นอะไร
มันน่าจะไม่เกิดแบบนี้นะ มันขึ้นมาดิ
ขวดเดียว
ทำเลย
เต็นท์ตัวไหนเต็นท์ตัวนู้นน่ะ
หยุดโป๊
ตัวเล็กอ่ะ
นี่มาเอาเต็นท์มาใส่
เข้าไปก็เข้าไป
อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าเก็บให้เรียบร้อย
ไหนพรุ่งนี้เช้าก็เคลียร์ออก
อืม
เก็บต้องเก็บขยะให้เขา สะอาดสะอ้านหน่อย เอากลับออกไปด้วย
ถ้าอยู่ปากอ่ะ
ก็ บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับ
ผิวปากเรียกลมอ่ะ
โนไม่น่าจะมานะผิวให้ตายก็ไม่น่าจะมาดูทรงแล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ร้อนนะ
เอาไหน
ธรรมดาไม่
นอนนิ่งๆอ่ะคืออยู่นิ่งๆเนี่ย
เอาไหนไม่กระโดดเอาไหน
ธรรมดามัน
สบายๆเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดพระจันทร์
กดเลย
มันมัวๆเงี้ยธรรมดาลมต้องแรงแล้วนะ
อันนี้ท้องฟ้ามืดไหมขนาดตรงนี้เรานอนอยู่เนี่ยไม่มีดาวสักดวงเลยนะ
อันนี้มันลบนะ
มันครึ้มไงฟ้ามันครึ้ม
ตายแล้วที่กลางเต็นท์แล้ว นึกว่าจะนอนพื้นธรรมดากลางเต็นท์แล้ว
ดีวันนี้หลับชัวร์เสียงเขียดร้องแงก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 
เหรอ
ไม่น่าไม่มีหรอกไม่หลับ ก็ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆนะครับซึ่งผู้คนเขาก็ น่าจะเข้าเต็นท์พักผ่อนกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะได้ เวลานอนนะครับผมก็ยังไงก็ ขอตัวนอนก่อนแล้วก็